สวัสดีค่ะ โค้ชหุยนะคะ Rattana Thanasarakij ค่ะ หุยเป็นคุณแม่นะคะของน้องแชงนะคะ บุญรักนะ แล้วก็น้องเชียร์นะคะ บุญประจักษ์นะคะ ก็น้องแชงกับน้องเชียร์นะคะ ก็ได้เรียนกับครูหงนะคะ ตั้งแต่ตอนที่อยู่กรุงเทพคริสเตียนนะคะ ตอนนั้นน้องแชง น่าจะอยู่สักประมาณสักป.5 นะคะ แล้วก็น้องเชียร์นี่น่าจะอยู่ประมาณสักป.3 นะคะ ตอนนั้นเนี่ย หุยเนี่ยได้ฟังครูหงนะคะ จากรายการวิทยุรายการหนึ่งนะคะ แล้วก็พาน้องแชงน้องเชียร์มานะคะ เพราะว่ารู้สึกเชื่อมั่นในสิ่งที่ กิจกรรมหรือว่า mindset ต่างๆที่ครูหงพูดเนาะ เพราะตอนที่พาน้องแชงน้องเชียร์มาเรียนนะคะในสัมมนาเรียกว่า ในค่ายครั้งแรกนะคะ ก็ น้องแชงกับน้องเชียร์เนี่ยก็กลับไปเล่าว่าเนี่ยเขาได้ค้นพบตัวเองนะคะเขาอย่างน้องเชียร์เขาบอกเลยเขาว่าเขาอยากเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็เขาก็มีความสุขมากเลยในแง่ว่าเขาเนี่ยได้ค้นพบว่าตัวเองอะ เป็นแบบนี้เพราะอะไรหรือไม่เป็นแบบนี้เพราะอะไรนะคะ ส่วนน้องแชงเองก็ค้นพบตอนนั้นว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเป็นหมอนะคะ แล้วก็เพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะช่วยเหลือผู้คน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดว่าคือในแคมป์นั้นนะคะ ก็มีนักเรียนเนี่ยทั้งเด็กแล้วก็เด็กเล็กเด็กโตเนี่ยรวมกันแล้วก็ประมาณ หลายสิบคนนะคะเป็นประมาณตอนนั้นจำได้ถ้าประมาณนั้นก็ประมาณ 50-60 คนเนาะแล้วก็ เด็กๆเนี่ยได้อยู่ร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันมากมายนะคะ เป็นกิจกรรมที่ เราเนี่ยไม่เคยเราไม่สามารถจะสอนลูกได้ด้วยตัวเอง เพราะกิจกรรมแบบนี้มันจะต้องใช้เด็กจำนวนมากนะคะ แล้วก็นำโดยโค้ชนะคะหรือครูเนี่ยที่เข้าใจในจิตวิทยาเด็ก เพราะแต่ละกิจกรรมเนี่ยนะคะสอนทักษะชีวิตทำให้เด็กเนี่ยได้ตระหนักรู้นะถึงบางอย่างซึ่งปกติเราสอนเขาอาจจะรู้แต่เขาไม่เก็ตนะคะแต่พอเรียนปุ๊บเนี่ยเขาเก็ตเลยนะคะเพราะฉะนั้น ในจากค่ายนั้นนะคะ จนถึงตอนนี้เนี่ย แชงกับเชียร์เนี่ยไปร่วมกิจกรรมค่ายเนี่ยของครูหงเนี่ยน่าจะประมาณ 4 หรือ 5 ครั้งแล้วนะคะ ในครั้งที่1นะคะไป แบบ beginner อันที่2ไปถามลูกลูกก็บอกว่า ได้เรียนเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เขารู้ว่ามันมากกว่าเดิม เพราะว่าเขาก็ได้เข้าใจลึกซึ้งมากขึ้น เพราะวัยเขาเปลี่ยนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเขาได้รู้มากขึ้นครั้งที่ 3 ครั้งที่4นะคะเขากลายเป็นเรียกว่าไปเป็นผู้ช่วยนะคะเป็น leader นะคะให้กับน้องๆคนอื่นๆ แล้วก็เขามักจะบอกว่าถ้าครูหงมีแคมป์อีก แล้วก็เขาสามารถมาช่วยได้เนี่ยเขายินดีที่จะมาช่วยเพราะว่าเขาภาคภูมิใจนะคะที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆนะคะ แล้วก็นำพาเพื่อนๆเนี่ย ฝากกิจกรรมต่างๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ได้เรียกว่าค้นพบตัวเองนะคะ แล้วก็ได้เห็นว่าตัวเองนั้นมีศักยภาพยิ่งใหญ่นะคะ มากกว่าที่ใครๆจะคิด เราอยากจะเป็นอะไรเราก็สามารถที่จะเป็นได้นะคะ ขอแค่เรารู้วิธีนะ แล้วเราเข้าใจตัวเองแล้วเราก็ฝ่าฟันไปนะคะ อันนี้ก็อยากจะบอกว่าขุยค่อนข้างที่จะเรียกว่า ดีใจมากๆที่ขุยตัดสินใจให้ลูกเข้าแคมป์นี้นะคะ แล้วก็จนถึงทุกวันนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสขุยก็มักจะส่งลูกสองคนเนี่ยมาที่แคมป์นี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า คนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะต้องแข็งแกร่งแล้วก็ต้องมีทักษะอะไรบ้างนะคะ ก็ยินดีมากที่ได้แบ่งปันให้ผู้ปกครองทุกคน สวัสดีค่ะ